ถ้าหากเราไปดูไส้ในของงบประมาณ สิ่งที่น่าตกใจ ที่ควรจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือภาระผูกพันในงบประมาณที่มียอดสูงถึง หนึ่งล้านหกแสน ห้าหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทซึ่งแบ่งออกเป็นรายการที่เป็นภาระผูกพันที่มีมาก่อนมากถึง หนึ่งล้านสามแสนสี่พันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทและเมื่อรวมกับภาระผูกพันงบประมาณที่เป็นรายการใหม่ที่เริ่มในงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีก สามแสนห้าหมื่นสองพันเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทแล้วนั่นเท่ากับว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในอนาคตจะมีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกเกิดสภาพที่เรียกว่าเป็นกับดักทางงบประมาณเพราะมีภาระผูกพันที่สะสมพอกพูนซึ่งแก้ไขยาก ถ้าหากไม่เริ่มต้นแก้ไขณบัดนี้อันที่จริงในปีที่แล้วที่มีการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้เสนอแนวทางจัดทำงบประมาณแบบ Zero Growth คือไม่เพิ่มวงเงินงบประมาณรายจ่ายแล้วก็จัดทำงบประมาณเท่าที่มีความจำเป็นพูดได้ง่ายก็คือใช้เงินกู้เป็นหลักเงินกู้เป็นรองสำหรับเงินกู้ถ้าหากจำเป็นต้องใช้ก็ใช้แต่พอทำเนาไม่ใช่ใช้จ่ายเกินตัวเป็นหนี้สินพอกพูนในอัตราเร่งที่น่าเป็นห่วงอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันท่านประธานครับถ้าหากเราดูยอดงบประมาณรายจ่ายที่มียอดขาดดุลประมาณร้อยละสี่กว่าๆต้องบอกว่าอัตราที่เกินร้อยละสี่เมื่อเทียบกับ จี ดี พี เป็นอัตราที่เป็นอันตราย เพราะว่ามาตรฐานในการขาดดุลงบประมาณที่สมควรจะเป็นนั้นควรจะอยู่ในระดับไม่เกินร้อยละสามด้วยเหตุที่ภาวะเศรษฐกิจของเรามีลักษณะที่ ชะลอตัวต่ำก็จะยิ่งทำให้ปัญหาเรื่องการขาดดุลงบประมาณเมื่อเทียบกับ จี ดี พี เป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากขึ้นทั้งหมดที่ผมลำดับความมาก็เพื่อจะบอกว่าถ้าเกิดท่านได้อ่านรายงานความเสี่ยงทางการคลังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนการคลังระยะปานกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต้องบอกว่า ในรายงานทั้งสองฉบับนั้น ได้สะท้อน ส่งสัญญาณว่าอาจจะเกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต ถ้าหากเราไม่ดำเนินการแก้ไขอะไรนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทั้งหมดข้างต้น เป็นเหตุผลที่ผมได้เสนอความเห็น ให้ตัดลดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงเป็นร้อยละสิบ ทั้งนี้เพื่อปรับฐานการเงินการคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ที่ไม่ใช่เป็นการสะสมปัญหาจนกลายเป็นวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต จึงนำเรียนมาให้ท่านสมาชิกได้พิจารณา